สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผม Ohm GooNer อีกครั้งนะครับผม วันนี้เราจะมาคุยเรื่องของข่าวอาร์เซนอลนะครับความเคลื่อนไหวต่างๆ ที่เกิดขึ้นในรอบวันที่ผ่านมา แล้วก็สถิติต่างๆ ที่ก่อนที่เกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับอาร์เซนอลจะเริ่มขึ้นนะครับผม ก็มาดูข่าวแรกกันก่อนนะครับผมอาร์เซนอลนะครับผม กำลังจะกลับมาลงสนามอีกครั้งนะครับด้วยการบุกเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในศึกพรีเมียร์ลีก คือวันอาทิตย์นี้นะครับผมทีมของมิเกลอาร์เตต้าครับเพิ่งได้รับผลกระทบอีกครั้งนะครับในการลุ้นแชมป์แม้ว่าจะยังไม่ได้ลงเล่นในสุดสัปดาห์นี้นะครับ เนื่องจากลิเวอร์พูลเนี่ยทิ้งห่างไปถึง สิบหก คะแนนนะครับหลังจากเอาชนะเซาท์แฮมป์ตัน สามต่อหนึ่งครับแม้อาร์เซนอลนะครับจะมีเกมในมืออยู่ สอง นัดนะครับแต่ช่องว่างที่กว้างขึ้นเรื่อยๆนะครับทำให้โอกาสคว้าแชมป์เริ่มจะริบหรี่นะครับอย่างไรก็ตามครับอาร์เตต้านะครับยังคงเชื่อมั่นว่าทีมของเขามีลุ้นอยู่ โดยเกมที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับกลายเป็นนัดที่พวกเขาต้องการคว้า สาม แต้มนะครับผม ก่อนเกมสำคัญนี้นะครับมีข่าวเกี่ยวกับการเสริมทีมของอาร์เซนอลที่น่าสนใจนะครับผมโดยการที่มีโอกาสที่จะแต่งตั้งผู้อำนวยการคนใหม่นะครับผมผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่นะครับผมฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับรายงานว่าอาร์เซนอลนะครับใกล้แต่งตั้งอังเดรีย แบต้านะครับอดีตผู้อำนวยการกีฬาของแอตเลติโกมาดริดนะครับผมเข้ามารับตำแหน่งแทนเอดู กัสปานะครับที่อำลาทีมไปตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับแบต้าครับวัย ห้าสิบสาม ปีนะครับเคยทำงานกับแอตเลติโกมาดริดนะครับมากกว่า สิบสอง ปี และเป็นบุคคลสำคัญที่ช่วยให้ทีมดังแห่งศึกลาลิกาสเปนประสบความสำเร็จในลีกนะครับผมและก็ในฟุตบอลยุโรปด้วยนะครับเบต้าเข้ามาเนี่ยอาร์เซนอลก็มีข่าวที่จะสนใจในตัวของกองหน้านะครับ ที่มีการเชื่อมโยงต่อเนื่องกันนะครับก็คือเป็นนิวลาตาโรมาติเนสนะครับอาร์เซนอลนะครับกำลังจับตามองซานติอาโก กาสโตรนะครับกองหน้าดาวรุ่งของโบโลญญานะครับตามรายงานจากฟุตบอลทรานสเฟอร์นะครับ กาสโตรครับวัย ยี่สิบ ปีนะครับเพิ่งย้ายจาก เวเลสชาฟิลส์นะครับมาร่วมทีมโบโลญญาในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับและโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในศึกเซเรียอาในฤดูกาลนี้ ยิงไปทั้งหมดนะครับเจ็ดประตูและทำอีกสี่แอสซิสต์จาก ยี่สิบหก นัดนะครับจนได้รับฉายาว่าเป็นมินิเลาตาโร่นะครับเนื่องจากสไตล์การเล่นที่คล้ายกับเลาตาโร่มาร์ติเนสของอินเตอร์มิลานนะครับผม โดยบทวิเคราะห์นะครับของการแต่งตั้งแบต้าเป็นผู้อำนวยการกีฬาของอาร์เซนอลนะครับ การแต่งตั้งแบต้าเนี่ยเป็นผู้อำนวยการกีฬาอาจเป็นการเดินหมากที่ชาญฉลาดของอาร์เซนอลนะครับเนื่องจากเขามีประสบการณ์ในการดึงตัวกองหน้าดาวรุ่งที่ ต่อมาเนี่ยก็กลายเป็นซูเปอร์สตาร์อย่างเช่นฮูเลน อัลวาเรสนะครับนอกจากนี้หากกราสโตนะครับย้ายมาอยู่กับทีมจริงๆครับอาร์เซนอลอาจได้กองหน้าที่มีศักยภาพสูงนะครับแม้ว่าเขาจะยังต้องพิสูจน์ตัวเองในระดับสูงสุดก็ตามนะครับทั้งนี้ครับอาร์เซนอลจำเป็นต้องเสริมกองหน้าหมายเลขเก้าในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับและกราสโตอาจเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจหากทีมต้องการสร้างอนาคตระยะยาวนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ากราสโตเนี่ยมีความใกล้เคียงกับลาตาโรมาร์ติเนสมากแค่ไหนแล้วก็จะสามารถเข้ามาทดแทน ไคฮาแวร์ตของอาร์เซนอลที่มีอยู่ได้หรือไม่นะครับก็ต้องดูว่าในช่วงซัมเมอร์อาร์เซนอลจะสนใจใครเพิ่มเติมอีกบ้างนะครับเพราะตอนนี้หลังจากที่กำลังจะแต่งตั้งทางด้านของผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ก็มีข่าวเชื่อมโยงกับกองหน้านะครับที่ ต้องบอกว่าเป็นชื่อ no name สักนิดหนึ่งนะครับผม มาดูในส่วนต่อไปครับอาร์เซนอลนะครับพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเป็นสถิติสำคัญก่อนเกมวันอาทิตย์นี้นะครับ นี่ก็อาจเป็นหนึ่งในวลีสุดคลาสสิกนะครับของวงการฟุตบอลเลยนะครับแต่สำหรับฤดูกาลนี้ ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอล ตารางคะแนนแทบจะบ่งบอกทุกอย่างได้อย่างชัดเจนนะครับ สถานการณ์ของทั้งสองทีมครับอาร์เซนอลเก็บได้เพียงหนึ่งคะแนนจากสองเกมล่าสุดนะครับทำให้โอกาสลุ้นแชมป์กับลิเวอร์พูลแทบจะหมดลงไปเลยนะครับผมและอาจต้องเผชิญกับการจบอันดับสองเป็น สามฤดูกาลติดต่อกันนะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับกำลังเผชิญกับฤดูกาลที่ย่ำแย่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของสโมสรนะครับโดยรั้งอันดับที่สิบสี่ของตารางคะแนนนะครับและยังไม่สามารถชนะในศึกพรีเมียร์ลีกสองนัดติดต่อกันได้เลยนะครับ ตารางคะแนนสะท้อนความเป็นจริงนะครับอาร์เซนอลครับผลต่างประตูได้เสียครับบวกยี่สิบแปดนะครับอันดับที่สอง ค่าความคาดหวังประตูได้นะครับค่า เอ็กซ์ จี นะครับ ค่า เอ็กซ์ จี จะลบด้วยค่าความคาดหวังประตูที่จะเสียนะครับคือค่า เอ็กซ์ จี เอ นะครับ คืออาร์เซนอลได้ที่บวก ยี่สิบจุดสาม นะครับผมเป็นอันดับสองนะครับผมคะแนนรวมนะครับห้าสิบสี่คะแนนครับอันดับสองเช่นกัน ต่ำกว่าฤดูกาลที่แล้วนะครับ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับซึ่งตอนนั้นพวกเขามีหกสิบเอ็ดคะแนนนะครับหลังผ่านยี่สิบเจ็ดนัดนะครับผมเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนโอกาสเป็นประตูนะครับต่ำกว่าฤดูกาลที่แล้วนะครับแต่ยังมีประสิทธิภาพมากกว่าในส่วนใหญ่ในลีกเลยนะครับผมแนวรับที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะครับเทียบเท่ากับฤดูกาลที่แล้วเลยนะครับสำหรับอาร์เซนอล มาดูในส่วนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผลต่างประตูได้เสียครับ ลบหกครับรั้งอันดับที่สิบห้านะครับผมค่า เอ็กซ์ จี ครับลบด้วยค่า เอ็กซ์ จี เอ คือ ค่าที่จะมีโอกาสเสียประตูนะครับอยู่ที่ลบ ห้าจุดเก้า นะครับอันดับที่สิบห้านะครับคะแนนรวม สามสิบสาม คะแนนนะครับอันดับที่สิบห้านะครับเท่ากับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในอันดับที่สิบหกนะครับเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนโอกาสให้เป็นประตูนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ที่ เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับมีเพียงเซาท์แฮมป์ตันคริสตัลพาเลซและเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับที่แย่กว่า เกมรับแม้จะมีการพัฒนาขึ้นนะครับแต่ยังเสียไปถึงสามสิบเก้าประตูนะครับเท่ากับช่วงเวลาเดียวกันของฤดูกาลที่แล้วเลยนะครับอาร์เซนอลครับเหนือกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นะครับ อาร์เซนอลชนะยูไนเต็ดสี่นัดติดนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกซึ่งเป็นสถิติที่ยาวนานที่สุดนะครับในประวัติศาสตร์ของการพบกันของสองทีมนี้เลยนะครับ อย่างไรก็ตามครับอาร์เซนอลแพ้จุดโทษให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในศึก เอฟ เอ คัพนะครับรอบสามเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับแม้ยูไนเต็ดจะเหลือสิบคนก็ตาม สถิติจาก สอง เกมล่าสุดที่พบกันครับ เอ็กซ์ จี ของ อาร์เซนอล นะครับอยู่ที่ ห้าจุดสาม นะครับ เอ็กซ์ จี ของ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ อาร์เซนอล ครับมี สิบสาม ครั้งที่ยิงเข้ากรอบครับ ส่วน แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด อยู่ที่ หก ครั้งเท่านั้นนะครับ อาร์เซนอล เปิดบอลสำเร็จไป สิบห้า ครั้งครับผม ยูไนเต็ด ทำได้เพียง สอง ครั้งนะครับ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ครับทำฟาวล์มากกว่า อาร์เซนอล ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมในการพบกัน สอง นัดที่ผ่านมานะครับ มาร์ติน เอเดการ์ดครับกัปตันทีมของ อาร์เซนอล นะครับก็ได้กล่าวก่อนเกมไว้ว่า พวกเขาเป็นสโมสรที่ใหญ่ที่มีปัญหาอยู่บ้าง แต่เรารู้ว่าหากพวกเขาเล่นได้ได้ดีและเล่นได้เต็มที่ พวกเขาก็มีคุณภาพที่ดีมาก แต่เราจะไปที่นั่นเพื่อคว้าชัยชนะ เราคืออาร์เซนอลและเราไม่กลัวใคร และนี่คือบทสัมภาษณ์ของมาร์ติน โอเดการ์ดนะครับที่พูดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนเกมนะครับ และนี่คือทั้งหมดของ Ohm GooNer นะครับผม ก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้ว คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ